มาอัปเดตกันต่อเลยกับข่าวที่สองค่ะกับเรื่องราวของ G Soul นั่นเองศิลปินฝึกหัดของ วาย พี จี นะคะล่าสุดหลังจากที่พยายามมาเจ
ของ เจวาย
วายพี
พี
ขออภัยค่ะขอบคุณที่พี่หญิงอยู่ตรงนี้นะคะ เจ วาย พี ค่ะเตรียมเดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวแล้วหลังจากพยายามมาเป็นสิบปีเลยทีเดียวค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริงๆเลยนะคะกับ G Soul ค่ะศิลปินฝึกหัดแห่งค่าย เจ วาย พี Entertainment นั่นเองนะคะได้เดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวแล้วหลังจากทุ่มเทฝึกซ้อมมานานถึงสิบห้าปีเลยทีเดียวค่ะ G Soul แสดงให้ทุกคนเห็นนะคะว่าการทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างหนักของเขาไม่สูญเปล่าเขาเข้ามาเป็นศิลปินฝึกหัดตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ค่ะแต่ก็ไม่ได้เดบิวต์สักทีแต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ยอมถอดใจนะคะจนประธานแห่ง เจ วาย พี อย่างพักจินยองมั่นใจในตัวเขาและให้ไฟเขียวเปิดตัวเป็นศิลปินเดี่ยวค่ะซึ่งเขากำลังจะมีเพลงเปิดตัวนะคะกับเพลง Coming Home ที่จะปล่อยให้ทุกๆคนฟังกันแบบเต็มๆในวันที่ สิบเก้า มกราคมนี้แล้วค่ะ พักจินยองค่ะเผยนะคะว่าหลังจากประกาศข่าวว่าจีโซกำลังจะเป็นศิลปินคนต่อไปของบริษัทว่าเขาเนี่ยได้เจอกับจีโซตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นเองนะคะจีโซยังเป็นแค่เด็กป หก ที่ขี้อายแล้วก็ไม่กล้าสบตาคนค่ะแต่เป็นคนที่ทำให้ทุกคนต้องอึ้งเมื่อได้ยินเสียงร้องเพลงของเขานะคะและแม้จะอยู่ในครอบครัวที่ยากจนแต่ก็ไม่ทิ้งความรักในเสียงดนตรีค่ะจีโซพยายามเดินไปโรงเรียนถึงสองเดือนเพื่อเก็บเงินซื้อเทปของ Boyz ทู Men นะคะแล้วก็ฟังแล้วฟังอีกจนเทปยืดเมื่อเห็นแววแบบนี้ค่ะพักจินยองนะคะก็เลยส่งจีโซไปเรียนต่อที่อเมริกาซึ่งจีโซเองก็ทำให้คนอเมริกาเนี่ยอึ้งในความสามารถและเตรียมตัวที่จะเดบิวต์เป็นศิลปินที่อเมริกาด้วยค่ะแต่สุดท้ายก็มีเหตุทำให้ไม่ได้เปิดตัวนะคะเพราะทางต้นสังกัดที่อเมริกามีปัญหาและไม่กล้าเสี่ยง จนสุดท้ายค่ะจีโซโดนเรียกตัวกลับแต่ก็ไม่กลับนะคะเขาขออยู่ด้วยตัวเองจนเขากลับมาพร้อมกับเพลง ยี่สิบ เพลงที่ produce ด้วยตัวเองค่ะซึ่งทำให้พักจินยองทึ่งมากว่าเด็กขี้อายคนเดิมเนี่ยได้กลายเป็นศิลปินที่น่าทึ่งและเขาก็คิดว่าตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วที่จะแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับจีโซ ตอนนี้นะคะยังไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับจีโซมากนักแต่ก็คาดกันว่าเขาต้องสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการ เคป๊อป อย่างแน่นอนค่ะ ขออภัยกับความสับสนเล็กน้อยของพี่นะคะ
ชอบมากเลยอ่ะ
เกิดเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ
ค่าย วาย พี จี อีกนิดนึงนี่เป็นอาวุธสงครามเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะกับ
นั่นน่ะสิ อาร์ พี จี ไปเลยอย่างนี้ โอเค
Inter News ค่ะ แน่นอนเลยเดี๋ยวเราจะพาคุณไปส่องนะคะ ของที่อยู่ใน เอ่อเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกิฟต์นะคะ มอบให้กับผู้เข้าร่วมงานค่ะ
อืม